ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมารีวิวหรือว่าอัปเดตข่าวด่วนนะครับเนาะที่หลายๆคนน่าจะรู้แล้วนะครับเนาะแล้วก็บางคนก็ยังไม่รู้นะครับก็คือ Free Fire ได้ประกาศเป็นทางการแล้วนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจะ X หรือว่า collab กับ Spider-Man แบบ 100% นะครับเนาะแล้วก็ของที่จะอัปเดตเข้ามาจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูในคลิปนี้ละกันนะครับเพราะว่าเมื่อวานนะครับเนาะ Free Fire ก็เพิ่งประกาศเลยนะครับเนาะว่าจะมีการ collab กับ Spider-Man นะครับเนาะหลังจากที่กิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจบไปนะครับน้องแจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีดูคลิปนี้ให้จบสุ่มเว็บนุกเกอร์ชนจดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อยมีเครดิตไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนเข้าสุ่มรหัสไม่มีเกลือครั้งละ 99 point เท่านั้นนะครับกดสุ่มได้เลยนะครับมาดูนะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับน้องพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าไม่มีเกลือนะครับเนาะนี่เลยนะครับเราได้ ID หมวก F นะครับเนาะรหัสมาแล้วเสื่อมเฟซได้เลยนะครับเนาะมีหมวก F จริงๆด้วยนะครับน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะคุ้มมากเลยแค่ 99 บาทนะครับถ้าคนไหนอยากสุ่มกดเข้าลิงก์มาได้เลยนะครับเว็บแจกวันละ 10 ID ก็จะมีการอัปเดตเข้ามาก็คือกิจกรรมต่อไปที่ทุกคนจะได้เล่นนะครับก็เป็นทางด้านของ Free Fire X Spider-Man หรือว่า Collab Spider-Man แล้วก็ชุดฟรีต้องมีชุด Spider-Man แน่นอนนะครับแล้วก็ของในหนัง Spider-Man นะครับเนาะก็จะเข้ามาแน่นอนนะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับเนาะแล้วก็คลิปนี้ก็เหมือนกันนะครับเนาะก่อนที่แบบว่าจะไปดูคลิปนะครับก็มาเอาเพชรจากคลิปนี้ก่อนนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคลิปไหนถึง 5,000 คนดูก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า 150 บาทนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆนะครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะก็คือต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับเนาะแล้วพี่จะทำการแจกเพชรให้แบบฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะหรือว่าพี่โกหกหรือเปล่านะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเอาหลักฐานให้ดูละกันนะครับเนาะเพราะว่า Free Fire Thailand นะครับเนาะได้ประกาศลงเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะให้ดูละกันนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่า เมื่อวานนะครับเนาะมี Garena นะครับหรือว่ามี Free Fire Thailand นะครับเนาะได้โพสต์ลงใน Instagram นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนน่าจะเห็นนะครับถ้าติดตาม Instagram นะครับเนาะก็คือได้โพสต์รูปนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับก็คือนี่เลยนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่ารูปมาประมาณนี้นะครับแล้วก็เขียนนะครับเนาะเขียนคำว่าเตรียมพบกับนะครับก็คือแบบว่านี่เลยนะครับเนาะเตรียมพบกับการร่วมมือ ระดับโลกนะครับของ Free Fire X SPIDERMAN นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะฝั่งซ้ายจะเป็น Free Fire นะครับเนาะแล้วก็ฝั่งขวาจะเป็นทางด้านของ Spiderman นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าการร่วมมือครั้งนี้นะครับเนาะก็เป็นหนังที่ดังมากๆนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า Free Fire เราไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับเนาะได้ไป collab กับหนังใหญ่ๆแบบนี้นะครับหรือว่าภาพยนตร์แบบนี้นะครับวงน้องก็คือโคตรสุดแน่นอนนะครับแล้วก็ของที่จะอัปเดตเข้ามามีอะไรบ้างนะครับเนาะก็คือ1เลยนะครับมีการปล่อยวิดีโอออกมานะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนะครับก็นี่เลยนะครับเนาะน่าจะเป็นซุดตัวนี้นะครับแล้วก็มีทางด้านของกระเป๋านะครับ skin กระเป๋านะครับหลุดมาด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยครับแล้วก็ท่าทางนะครับที่แบบว่าจะเข้ามานะครับเนาะก็เป็นท่าทางประมาณนี้นะครับเนาะพี่ก็รีวิวไปแล้วนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือหน้าตาเข้าเกมนะครับสำหรับหน้าตาเข้าเกมก็จะมีการอัปเดตใหม่ทั้งหมดนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะอันนี้ก็คือหน้าตาเข้าเกมนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นโปสเตอร์ประมาณนี้นะครับเนาะแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีของแจกฟรีประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับของแจกฟรีนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรเยอะนะครับเนาะสำหรับของแจกฟรีนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของซุดนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามา3ซุดนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับก็มีทางด้านของซุดผู้หญิงซุดผู้ชายนะครับเนาะแล้วก็ซุดสุดท้ายอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ3ใน1นะครับจะมาแจกฟรีนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าในนี้1ซุดจะมาแจกฟรีแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเรามาลุ้นละกันนะครับเนาะว่าเราจะได้ซุดฟรีตัวไหนนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือเป็นทางด้านของ skin ice wall สไปเดอร์แมนนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดโคตรเฟี้ยวนะครับเนาะแล้วก็โคตรดีนะครับเนาะโคตรล้ำสมัยเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสวยมากๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับเนาะยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือซุดหรือว่ากีตาร์นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเป็นทางด้านของ machete นะครับเนาะหรือว่าไม้เบสบอลนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นกีตาร์สไปเดอร์แมนนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของโลโก้กิจกรรมนะครับเนาะแล้วก็ท่าทางแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับเนาะก็เป็น skin นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าเท่แล้วก็น่ารักมากๆนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าท่าทางพี่ก็รีวิวไปแล้วนะครับเนาะก็เป็นท่าทางตัวนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็คือสไปเดอร์แมนนะครับเนาะเขาจะมี sense ของเขานะครับเวลาเจอศัตรูหรือว่าเวลาที่แบบว่าอันตรายเข้ามาใกล้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีการยิงไงด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นสไปเดอร์แมนต้องยิงง่ายนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ซุดเหรียญก็รอย่อก็หลายคนถามมานะครับเนาะแถมให้ละกันนะครับก็คือจะเป็นซุดประมาณนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับเนาะสำหรับซุด Lucky Royale นะครับเนาะหรือว่าสายฟรีของตู้ Lucky Royale นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือ โคตรสุดเลยนะครับเนาะสามารถสุ่มได้ฟรีๆนะครับก็รอได้เลยนะครับเนาะหลังกิจกรรมอัปเดต patch ใหม่นะครับก็จะได้เล่นแน่นอนนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมนะครับเนาะก็คือยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะซุดตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็อัปเดตนะครับในส่วนของ OB 40นะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของซุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีซุดตัวไหนบ้างนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับเนาะจะเป็นซุดตัวนี้นะครับที่แบบว่าโคตรโหดเลยนะครับเนาะพี่โคตรชอบเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของซุดตัวนี้ด้วยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าจะเป็นซุดประมาณนี้นะครับเนาะ ถามว่าเท่หรือเปล่านะครับสำหรับพี่ก็คือเท่แน่นอนนะครับก็เป็นประมาณเลยนะครับพี่ชอบแน่นอนนะครับถ้าเป็นประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอัปเดตเข้ามาทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดโคตรเฟี้ยวเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือถ้าอยากได้นะครับก็จะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของกล่องสุ่มด้วยนะครับเนาะอันนี้ก็คือกล่องสุ่มนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเท่มากๆนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของสเก็ตบอร์ดด้วยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของสเก็ตบอร์ดตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็จะมีทางด้านของคาตานะด้วยนะครับเนาะนี่เลยนะครับไม่ใช่คาตานะนะครับก็คือ machete ด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับก็เป็น machete ตัวใหม่นะครับแล้วก็มีทางด้านของ skin ปืน AK ด้วยนะครับดูเหมือนว่าจะมาแจกฟรีด้วยนะครับสำหรับ skin ปืนตัวนี้นะครับก็มีข่าวหลุดมาประมาณนี้นะครับเนาะว่าทุกคนจะได้ skin ปืนถาวรแล้วก็ที่สำคัญจะเป็นทางด้านของ skin ปืน AK ด้วยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะพาราเฟลนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับปืนตัวนี้พี่เล่นอยู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญพี่ติดอันดับด้วยนะครับเนาะก็ถือว่าชอบมากนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ skin รถกระบะตัวนี้ด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะโคตรเท่เลยนะครับแล้วก็มี skin ระเบิดด้วยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า skin ระเบิดก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าแต่ละอันนะครับก็จะอัปเดตเข้ามาแน่นอน 100%นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับของทั้งหมดทั้งมวลที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอัปเดตเข้ามาครั้งนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วก็ Free Fire ของเรานะครับเนาะไป collab กับ Spider-Man นะครับก็ไม่ผิดหวังเหมือนกันนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับเนาะที่แบบว่า Free Fire ของเราไป collab กับ Spider-Man นะครับเนาะข่าวดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับก็ถือว่าเตรียมรอเล่นได้เลยนะครับเนาะไม่เกินสัปดาห์หน้าแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะหรือว่าพี่ๆท่านไหนเข้ามาแล้วดูคลิปจบแล้วอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียเงิน donate เลยนะครับเนาะเพียงแต่น้องๆหรือว่าพี่ๆคนไหนนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยละกันคนละ1ทีละกันนะครับแล้วก็ FC คนใหม่อย่าลืมกดติดตามคนละ1ทีละกันนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมไปติดตาม TikTok ด้วยละกันคนละ1ทีนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะต้องดูคลิปนี้ถึง 5,000 ด้วยนะครับถ้าอยากได้เพชรฟรีนะครับเนาะคลิปไหนไม่ถึงไม่แจกนะครับคลิปไหนถึงมาทวงเพชรได้เลยนะครับจะแจกให้แบบฟรีเลยนะครับเนาะไม่มีกักเพชรแน่นอนนะครับแจกให้แบบ เยอะๆเลยนะครับเนาะแล้วก็แจกให้แบบทั่วแมปเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย